หากคุณยังจำเหตุการณ์เหล่านี้ได้ กับการจุดเทียนไขใต้น้ำ ความท้าทายครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้น กับการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ จุดเทียนไขในน้ำแข็งวิทยาสัประยุทธ์ห้ามพลาด
วิทยาศาสตร์มันอยู่ในทุกที่ เราสอนเราเรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขัน ประลองความรู้กัน วิทยาศาสตร์ประยุทธ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเปิดรายการในวันนี้ด้วยคำกล่าวของมูฮัมหมัดอาลีครับอดีตนักมวยระดับโลกนะครับเขาเคยกล่าวไว้ครับว่าเขาไม่ชอบช่วงเวลาแห่งการฝึกฝนนะครับแต่เขาจะคิดอยู่เสมอว่าถ้าไม่ได้ฝึกเขาจะใช้ชีวิตแบบผู้ชนะไม่ได้และนี่คือวิทยาสัประยุทธ์ครับ รายการที่สร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการนั่นเองครับ และวันนี้ถือว่าเป็นรอบสองของสายมหาสมุทรกันแล้วนะครับสองทีมที่ชนะรอบแรกมามาเจอกันแล้วนะครับ ทีมแรกคือจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังนะครับและอีกทีมหนึ่งคือเบญจมราชรังสฤษฎิ์ฉะเชิงเทราครับ
ในการแข่งขันรอบที่สองในวันนี้เป็นการโคจรมาพบกันของจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังปะทะกับเบญจมราชรังสฤษฎิ์ฉะเชิงเทราโรงเรียนใดจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศมาตามลุ้นกันครับ โดยคณะกรรมการของเราในวันนี้ได้แก่ดรวรวรงค์รักเรืองเดชบัณฑิตโครงการพสวทของสสวท อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ดรสุรเชษฐ์ลิ้มกำเนิดบัณฑิตโครงการพสวทของสสวทอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณแก๊ปธนเวชศิลปินนักแสดง โดยโจทย์สุดท้าทายของเราในวันนี้ก็คือจุดเทียนไขในน้ำแข็งผู้เข้าแข่งขันจะต้องออกแบบและประดิษฐ์กลไกที่จะต้องจุดเทียนไขที่อยู่ในน้ำแข็งให้ได้สองเล่มหากทำได้จะได้รับคะแนนในการทดลองไปยี่สิบคะแนน
ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่ห้องปฏิบัติการณบัดนี้
มาดูแนวคิดในการประดิษฐ์ของสีเขียวจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังกันก่อนเลยครับ
โอ้โห สวัสดีคร
ครัั
บ
บ พวกเรามาจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังครับ
วันนี้โจทย์ของเราคืออะไรครับ
จุดเทียนไขในน้ำแข็งครับ
จุดเทียนไขในน้ำแข็ง จะบ้าเหรอทำได้เหรอ
ก็มาคิดถึงเพลงว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนครับ ก็เลยคิดว่าจะเอาน้ำเนี่ยครับเป็นตัวทำให้ น้ำแข็งเป็นรูครับ
เวลาเราใช้น้ำที่มันแรงใช้น้ำที่มันแรงดันสูงเนี่ยครับไม่ไม่ต้องน้ำร้อนน้ำธรรมดาแต่ว่าเราเราฉีดด้วยแรงดันที่สูงลงไปให้มันถึงเทียนก่อน ก็อุปกรณ์ของเรานะครับไอ้นี่คือมันมีสองส่วนมีส่วนของการเจาะน้ำแข็งกับส่วนของการจุดไฟ
ครับ อืม
อันนี้เป็นส่วนของการเจาะน้ำแข็งก่อน
ครับ
ก็คือว่าเราจะใช้การเจาะน้ำแข็งโดยการอาฉีดน้ำแรงดันสูงเพื่อเจาะลงมาให้ถึงตำแหน่งเทียนจะได้เป็นที่ที่ว่าเราจะได้ใส่ตัวจุดระเบิดลงไปแล้วก็ถ้าถ้าเราเจาะลงเฉพาะด้านบนเนี่ยมันจะเกิดน้ำขังเราต้องเจาะ
ครับ
ว่าติดต่อ
ด้านข้างเพื่อให้น้ำที่ขังอยู่ไหลออก
อืม
และเวลาไฟติดจะได้มีอากาศเข้าไปเลี้ยงให้ไฟติดอยู่ได้ครับ
ล่างไป
แหมแนวคิดนี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับอุปกรณ์การประดิษฐ์ก็ไม่ซับซ้อนมากนักว่าแล้วก็ลงมือทำท่อฉีดน้ำกันก่อนเลยครับ
นี่ใช่ไหมครับที่น้องบอกว่าฉีดข้างบน
ใช่ครับ
นะสองสองอ่าเทียนสองเล่มด้านบนแล้วก็ฉีดด้านล่างในการที่จะเอาน้ำขังออกไป
ค่ะ
อ่ะตรงนี้ก็เป็นสายที่ฉีดน้ำเข้า
น้ำเข้า ครับ
อ๋อแล้วก็วางบนแพลตฟอร์ม
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหัวฉีดน้ำโดยออกแบบหัวฉีดเป็นสองทางซึ่งทางด้านบนก็จะเป็นตัวเจาะน้ำแข็งเพื่อไปเจอกับชนวนของเทียนไขส่วนด้านข้างจะเจาะเพื่อระบายน้ำที่ขังอยู่ออกนั่นเองครับ
ครับ
หลังจากนี้เราใช้อะไรอีกครับ
นี่เราได้ตัวเจาะน้ำแข็งแล้ว
ครับ
เราก็เหลือตัวทำให้เทียนติดไฟ
อืม
ในน้ำแข็งเนี่ยก็คือน้ำนะคะแล้วก็ต้องหาสารเคมีที่จะมาทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วก็เกิดเกิดเกิดไฟเกิดก๊าซขึ้นมาได้ค่ะแล้วเราก็ไปเห็นการใช้ตะเกียงแก๊สของชาวบ้านที่เขาเอาไว้ใช้ตัดยางพาราสมัยก่อนนะคะก็คือเขาจะใช้ก้อนแคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยแล้วก็ใส่ไว้ในกระป๋องแล้วก็หยดน้ำลงไปแล้วก็ปล่อยให้ก๊าซมันไหลให้วิ่งออกมาแล้วเราก็จุดไฟตรงนั้นค่ะ
แต่ว่าถ้าใช้ถ้าใช้แต่แคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยมันมันก็มันก็จะได้แต่ก๊าซที่ติดไฟแต่มันไม่มีกับประกายไฟเราเลยก็เราก็เลยมาคิดกันว่า เราต้องทำให้มันเกิดประกายไฟโดยการใช้สารที่ว่าพอโดนน้ำแล้วเกิดประกายไฟมันก็มีโซเดียมครับเราก็เลยเอาโซเดียมเนี่ยมาผูกกับแคลเซียมคาร์ไบด์แล้วก็โยนลงไปในหลุมที่เจาะกับน้ำ
เนี่ยค่ะเป็นก้อนประมาณนี้ค่ะเหมือนก้อนหินค่ะแตก
นี่คือแคลเซียมคาร์ไบด์แล้วเราใช้อีกอันหนึ่งคืออะไรครับ
คือ
โซเดียม
โลหะโซเดียมอะค่ะ
โลหะโซเดียมเรามีไหมครับ
ตัวนี้มันทำให้เกิดเกิดแค่แก๊สที่ติดไฟแต่อันนี้ติดไฟเลยครับ
เราต้องเอาเลยนะ
โซเดียม
โลหะโซเดียม
โลหะโซเดียมซึ่งตรงนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่มี
มาพี่รู้แล้วว่าจะไปหาที่ไหนนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาลุ้นกันดีกว่าว่าห้องห้องนี้จะมีหรือเปล่านะนั่นคือห้องสารพัดวัสดุไปพี่พาไปครับทางนี้เลยครับมามาเร็ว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 
เอาละครับแต่ก่อนจะได้โลหะโซเดียมตรงนี้ไปนะครับต้องตอบคำถามให้ถูกเท่านั้นนะครับพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นฟังคำถามดีๆครับ อาการที่ชาเนี่ย ที่เกิดจากการฝังเข็มนะครับมาจากสาเหตุใดครับ กอไก่ครับ การฝังเข็มกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหดตัวครับ หรือขอไข่ครับ การฝังเข็มกระตุ้นให้ผลิตสารเอนโดรฟินครับ ปรึกษาได้เลยครับเชิญครับ
สาร
มันมันมันไม่เกี่ยวกับ
อะไร
สารเอนโดรฟินมันเป็นสารแห่งความ
ชาหรือเปล่า
แบบเออ
สุขไม่ใช่เหรอ
มันไม่เกี่ยวกับชา
เป็นแบบกระตุ้นให้มันตื่น
มันไม่น่าจะเกี่ยว
เออ เมื่อแบบเหมือนเวลาเรามีความสุขมันก็จะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา
ใช่ใช่
ใช่ครับ
น้องๆตอบว่า
แต่ว่าเอนโดรฟินครับ
เกี่ยวกับสารเอนโดรฟินครับ
ขอไข่เอนโดรฟินค่ะ
ข้อขอไข่การฝังเข็มกระตุ้นให้ร่างกายผลิตสารเอนโดรฟิน
ครับ
เพราะอะไรครับ
ก็เอนโดรฟินมัน ผ่อนคลายมันน่าจะชา
น่าจะชา
มันทำให้รู้สึก ลืมความเจ็บปวดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อเอาละครับแต่ว่าน้องๆเขาตอบมาแล้วนะครับข้อขอไข่นะครับมาดูกันครับว่าถูกหรือเปล่านะครับและคำตอบก็คือ ตอบไหมครับ ขอไข่ครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องแล้วล่ะครับการฝังเข็มจะกระตุ้นการผลิตสารเอนโดรฟิน สารนี้มีคุณสมบัติคล้ายกับมอร์ฟีนคือช่วยบรรเทาอาการปวดและทำให้ไม่รับรู้ความเจ็บปวดหรือที่เรียกว่าอาการชานั่นเองครับ ได้โลหะโซเดียมมาเรียบร้อยแล้วก็ทำการประดิษฐ์กลไกในส่วนที่สองก็คือการจุดไฟนั่นเองครับซึ่งโลหะโซเดียมนั้นเมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำจะเกิดเป็นประกายไฟขึ้นมาซึ่งวิธีการจุดไฟของทีมนี้ก็คือการนำเอาแคลเซียมคาร์ไบด์มาผูกไว้กับโลหะโซเดียมเมื่อน้ำเจาะน้ำแข็งลงไปถึงเทียนไขแล้วก้อนแคลเซียมคาร์ไบด์ที่ผูกติดกับโลหะโซเดียมนี้จะถูกหย่อนลงไปในรูเพื่อให้ทำปฏิกิริยากับน้ำจนเกิดเป็นเปลวไฟไปจุดเทียนไขนั่นเองครับ
แล้วก็เราก็เอาไอ้ตัวก้อนเนี้ยไปใส่ไว้ในท่อไว้ก่อน
อืม
แล้วมีลิ้นดักอยู่ไอไอไอระบบตัวนี้มันจะมีตัวควบคุมเป็นตัว timer ครับ พอครบสมมติเรารู้แล้วว่ากว่าจะเจาะตั้งแต่ขอบบนจนถึงตัวน้ำจนตัวเทียนเนี่ยใช้เวลาสี่สิบไอสมมติสี่สิบวิเราก็ตั้งเวลาว่าสี่สิบวิไอเครื่องนี้ก็จะหยุดทำงาน
ครับ อืม อืม
และไอเครื่องนี้ก็จะสั่งให้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวจุดไฟทำงานต่อเราจะปล่อยใช่ไหมครับก้อยก้อยมอเตอร์เนี่ยที่ติดใบมีดอยู่เนี่ยไปหมุนตัดเชือกทำให้ตัวเนี้ยตกลงมาแล้วก็จุดไฟครับ
อ๋อ
นี่แหละครับภาพรวมของระบบการจุดเทียนไขในน้ำแข็งของทีมจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังโดยอาศัยน้ำที่ฉีดผ่านหัวฉีดขนาดเล็กไปเจาะน้ำแข็งซึ่งมีตัวควบคุมเป็นตัวหน่วงเวลาที่จะทำให้มอเตอร์ที่ติดใบมีดเอาไว้ไปตัดเชือกเพื่อปล่อยก้อนแคลเซียมคาร์ไบด์และโลหะโซเดียมมาทำปฏิกิริยาเคมีกับน้ำเพื่อจุดเทียนไขในน้ำแข็งนั่นเองครับก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าโจทย์ที่ท้าทายแบบนี้น้องๆจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังนั้นจะทำได้สำเร็จหรือไม่แต่ก่อนอื่นเราไปชมการนำเสนอผลงานต่อหน้าน้องๆนักศึกษาและฝ่ายตรงข้ามกันก่อนครับ
ไว้ก็จะลงไปใน รูในน้ำแข็งครับที่ซึ่งมันจะอยู่บนประมาณอยู่บนไส้เทียนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันก็จะเกิดประกายไฟแล้วก็ติดไฟขึ้นมา
นะครับแกนมันอาจจะเคลื่อนไปในแนวเนี้ยครับมันอาจจะทำให้แบบการหย่อน ลงไปมัน
อ๋อไอตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ่าครับ
อ๋อตอนนี้เราเซตไว้ให้มันตรงกับไอรูน้ำครับข้างล่าง
แต่มันแลดูแบบว่าไม่ค่อย
อ๋อเดี๋ยวตรงนี้มันต้องเซตกันอีกทีครับพอน้ำแข็งมา
คือ
ถ้าพร้อมแล้ว สัประยุทธ์ครับ
กี่วินายวัน
หมดแล้วตัดแล้วตัดแล้วขาด
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการมาชมการประดิษฐ์ของทีมสีส้มเบญจมราชรังสฤษฎิ์ฉะเชิงเทรากันบ้างครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆจากโรงเรียน
เบญจมราชรังสฤษฎิ์ครับ
ทั้งสามคนวันนี้เนี่ยได้รับโจทย์เป็นอะไรฮะ
ครับเป็นโจทย์จุดเทียนในน้ำแข็งครับ
จุดเทียนในน้ำแข็ง
ครับ
กายของเรานะครับก็จะประกอบด้วยสามระบบย่อยด้วยกันครับระบบแรกคือเป็นระบบที่ใช้ ในการส่งน้ำลงมาครับ
ก็คือว่าเราจะเปิดวาล์วน้ำปุ๊บ แล้วน้ำจากแทงน้ำเนี่ยครับก็จะไหลลงมา แล้วก็จะไหลลงมาไหลลงไปที่ขวดซึ่งเราเจาะรูไว้ครับรูที่ขวดครับจะทำหน้าที่ยิงน้ำออกมาทำให้เราสามารถเจาะน้ำแข็งเป็นโพรง คล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าเข้าไปได้ครับ
อย่างแรกจะเป็นกลไกเจาะน้ำแข็งก่อนครับให้เป็นโพรงลงไปครับยการใช้น้ำครับใช้น้ำพอเราเจาะเป็นโพรงแบบนี้ได้แล้วใช่ไหมครับเราจะมีข้างบนนี้จะเป็นลูกไฟครับจะเป็นลูกไฟอยู่เราจะหน่วงเวลาเพื่อจุดลูกไฟครับโดยใช้วงจรไฟฟ้านะครับ
โด
เอาละครับนี่ก็เป็นแนวคิดของน้องๆทีมสีส้มที่จะใช้น้ำเป็นตัวเจาะน้ำแข็งเช่นเดียวกันครับแต่จะแตกต่างกันที่ระบบหน่วงเวลานี่แหละครับ
กลไกที่สองเป็นกลไกหน่วงเวลาครับก็คือเราใช้หลักการของไซฟอนซึ่งไซฟอนเนี่ยจะใช้หลักการเรื่องแรงดันเข้ามาช่วยครับ ซึ่งสามารถจะหน่วงเวลาได้เนี่ยเกือบที่จะเที่ยงค่อนข้างจะแม่นยำและคงที่ครับ
ตรงนี้จะเป็นขวดน้ำห้าลิตรครับแล้วเราก็จะมีสายยางอันนี้จะเป็นปีเป็ดที่เราต้องการปีเป็ดเพื่อที่จะต่อท่อ
ปีเป็ดคือ
เป็นเป็นที่ไว้สำหรับดูดดูดสารเคมีขึ้นมาครับ
อ๋อ
ครับเสร็จแล้วเราก็จะต่อสายยางขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะ ลงมาที่เอ่อเป็นขวด
อีกหนึ่ง
ขวดพลาสติกตัดครับใช่ครับอันนี้จะเป็นโฟมครับ
ครับผม
แล้วซึ่งโฟมตรงนี้จะติดทองแดงไว้
อืม
ครับเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเจ้ากลไกเนี่ยครับจะสามารถที่จะดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาได้โดยที่เวลาเกือบจะคงที่ครับ
อ๋อ
ครับซึ่งการปล่อยน้ำขึ้นมาปุ๊บลูกลอยจะลอยขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับผม
เมื่อถึงระดับนั้นเนี่ยครับลูกลอยเนี่ยก็จะขึ้นไปชน
ข้างบนก็เป็นทองแดงเหมือนกันนะครับ
อ๋อ มันชนกัน
เป็นสวิตช์ครับ
เป็นสวิตช์เปิดเลยครับ
ใช่
นี่แหละครับระบบหน่วงเวลาของน้องๆซึ่งพัฒนามาจากระบบการลักน้ำซึ่งเมื่อน้ำล้นออกมาก็จะทำให้ลูกลอยลอยขึ้นเมื่อน้ำเพิ่มขึ้นถึงจุดที่กำหนดโฟมที่ติดด้วยแผ่นทองแดงก็จะลอยขึ้นไปไปสัมผัสกับขั้วสายไฟจนระบบไฟฟ้าครบวงจรแล้วก็เกิดเป็นประกายไฟเพื่อส่งไฟไปจุดเทียนไขนั่นเองครับ
ชุดหน่วงเวลาอย่างที่น้องบอกว่าแน่นอนไม่ต้องมีขวดนะครับ
ครับ
น้ำหวานนี่ขวดหนึ่งแล้วก็ขวดลิตรนะครับขนาดห้าลิตรหนึ่งขวดแล้วก็สองลิตรหนึ่งขวด
ครับต้องหา ไอ้จุยเจ้าหลอดปิด
หลอดปิดจุกดำเหรอ
จุกดำครับ
จุกดำ
จุกดำ
กับปิเปต
ปิเปต
ใช่
ใช่เหมือนจะไม่มีนะครับ
เหมือนจะไม่มีครับ
เราจะไปห้องสารพัดวัสดุกันนะครับโอเคไหมฮะ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับมา
ครับ
ปีเป็ดใช้สำหรับดูดน้ำซึ่งถือเป็นอุปกรณ์ชิ้นสำคัญของระบบหน่วงเวลาของน้องๆเลยล่ะครับ
ใช่นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับแต่ก่อนที่น้องๆจะได้ของสิ่งนี้ไปนะครับน้องๆต้องตอบคำถามให้ถูกก่อนนะครับคำถามถามว่านอกจากการแลกเปลี่ยนแก๊สแล้ว เหงือกปลายังทำหน้าที่ใดได้อีกครับกอไก่ครับ ปรับสมดุลของแร่ธาตุในร่างกายครับหรือขอไข่ครับ ปรับอุณหภูมิของร่างกายครับ น้องๆปรึกษากันเลยครับ
ปลามันคงเลือดเย็นอุณหภูมิมันน่าจะเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมอยู่แล้วคงไม่สามารถควบคุมได้
ไปซื้อปลาไงเขาดูที่เหงือกอะ เหงือกแดงหรือเปล่าไง
และน้องๆตอบว่า
กอไก่
กอไก่ครับ
เพราะกอไก่ปรับสมดุลของแร่ธาตุในร่างกายนะครับเพราะอะไรครับอธิบายให้ฟังคร่าวๆหน่อย
ครับก็ปกติตัวปลาพวกนี้ก็เหงือกมันก็จะมีพวกต่อมยาที่พวกขับเกลือขับอะไรแล้วที่มันเป็นพวกแร่ธาตุส่วนเกินอะไรเงี้ยครับก็เวลาพวกปลาทะเลอะไรพวกนี้ก็จะใช้เหงือกอะไรพวกนี้ช่วยได้พอตัวครับ
และคำตอบก็คือ ข้อกอไก่นั้น ถูกต้องครับ
ถูกต้องแล้วนะครับเพราะเหงือกปลานอกจากจะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซเพื่อรับออกซิเจนไปใช้ประโยชน์แล้วเหงือกปลายังมีเซลล์พิเศษเพื่อช่วยในการดูดซับหรือขับแร่ธาตุบางชนิดเช่นโซเดียมหรือโพแทสเซียมเพื่อปรับสมดุลแร่ธาตุในตัวปลานั่นเองครับ ได้อุปกรณ์ชิ้นสำคัญมาแล้วก็ลงมือประดิษฐ์กันทันทีครับ
ใช่ครับตัวดูดน้ำครับ
ติดกับสายไฟด้วย
เดี๋ยวทุ่นลอยมันจะลอยขึ้นไปแตะนะครับ
ครับ แล้วไฟก็จะติดเลย
ครับ
โครงสร้างที่ได้สั่งให้พี่ๆทีมช่างทำขึ้นมานั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เราจะนำประกายไฟนะครับไปใช้ในการจุดลูกบอลที่เราทำจากสำลีชุบเทียนครับแล้วเราจะหย่อนลูกบอลนี้ลงไปเพื่อทำการจุดเทียนครับ
แล้วดูเหมือนว่าจะเริ่มทำในส่วนของการจุดไฟแล้วด้วยครับซึ่งเจ้าสำลีก้อนที่น้องๆทำขึ้นมานั้นจะเป็นหัวใจสำคัญของการจุดไฟครับเมื่อไฟฟ้าครบวงจรก็จะเกิดประกายไฟขึ้นและเมื่อสำลีติดไฟก็จะหย่อนลงไปในรูที่เทียนไขอยู่นั่นเองครับ
กลไกเนี่ยมันทำงานกันยังไงแต่ว่าเรายังไม่เห็นภาพเดี๋ยวน้องๆเนี่ยลองทดลองกันดูพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
เริ่มไหมฮะ
สามสองหนึ่ง
โอ้นับเองด้วย
ระวังครับ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่จะทำให้น้ำแข็งมันละลาย
ใช่
นะครับ ส่วนอีกฝ้าหนึ่งนั้นเป็นตัวหน่วงเวลานะครับ ตัวหน่วงเวลาก็จะทำงานน้ำมันจะเข้ามาในนี้นะฮะ เกิดการ จุดไฟ spark ขึ้นมานะครับ
แหม่ระบบถือว่าสมบูรณ์ทีเดียวครับแต่จะจุดเทียนไขได้จริงๆหรือไม่ต้องมาเอาใจช่วยน้องๆจากเบญจมราชรังสฤษฎิ์กันแล้วล่ะครับ
เห็นน้ำสีน้ำเงินนี้ไหมครับ น้ำสีน้ำเงินนี้นะครับก็มี มีชื่อนะครับเป็นภูมิปัญญาของชาวกรีก พอกลไกเดินปุ๊บลูกไฟติดปั๊บเจ้านี่ก็จะตกลงไปปุ๊บหย่อนหัวเทียนหรืออาจจะขอบๆนิดหน่อย
อันนี้คือมันเจาะทั้งทั้งหมดเลยครับมันเจาะ
เจาะมันจะเจาะเป็นลักษณะประมาณประมาณแผ่นไม้เนี่ยครับคือเป็นรูปนี้แล้วก็ลงไปครับ
โอ้โหคราวนี้น้ำแรงเลยนะครับด้านบนฮะกะว่าต้องเจาะด้านบนให้ทะลุก่อนนะครับ
ช่วงหน้าความท้าทายทั้งหมดรอคุณผู้ชมอยู่ห้ามพลาดครับ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
มากันตรงนี้เลยนะครับมาเรียนรู้ระบบของน้องๆเขานะครับว่าสิ่งที่เขาประดิษฐ์คิดค้นกันขึ้นมาใช้แนวความคิดใช้เหตุผลอะไรยังไงบ้างเริ่มจากทีมแรกเลยครับจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังครับ
เฮ้ยไก่ทอง
อืมเอาเรือ
ไปไหนนี่
ไปจับแมวหน้ามิด
เอาว่างนี่ไม่จับเก้แล้วเหรอ
ไม่จับเรือระเบิดแต่กรุงเทพก็จับกันเต็มเม็ดเลว
โอ้
เนี่ยแต่ว่าเรามีปัญหานี่
ปัญหาว่าเบื่อ
มาตีกว่าโลกัน พอพอตึ้งมันเบิดเลย
อ๋อมันเบิด
เออตึ้ง
เลยไม่เห็น
เออเลยไม่เห็น พอเลยไม่เห็นมาเราก็คิดว่าอีอีจุดเทียนในน้ำแกงปลือดี
ก็เวลาจุดเทียนในน้ำแกงนะหลักการง่ายๆก็คือว่าเราต้องละลายน้ำแกงแล้วก็จุดเทียน
ง่ายจังแต่ว่า
เออ
ค่ะจากปัญหาของไก่ทองนะคะซึ่งจะกำลังจะไปจับแมวน้ำที่ขั้วโลกเนี่ยค่ะ
ต้องไปจับถึงขั้วโลก
และทีนี้เราก็มาดูวิธีการแก้ปัญหาของเรากันค่ะ
ขั้นแรกของเราก็คือการเจาะน้ำแข็งนะครับก็จะมีหัวฉีดอยู่สี่หัวครับหัวฉีดสองหัวเจาะด้านบน อีกสองหัวเจาะด้านข้างครับที่เราต้องเจาะสองรูคือเวลาเจาะจากด้านบนครับน้ำมันจะขังขังอยู่จุดเทียนไม่ติดเราก็เลยต้องเจาะจากทางด้านข้างให้น้ำออกครับอีกอย่างนึงก็คือเวลาเราจุดครับถ้าเราไม่มีรูจากทางด้านข้างมันจะไม่มีออกซิเจนเข้ามาเลี้ยงในปฏิกิริยามันก็จะไม่ติดเหมือนกันครับ
ขั้นตอนการจุดเทียนเนี่ยเราจะใช้สารเคมีค่ะก็คือมีโลหะโซเดียมกับก้อนแคลเซียมคาร์ไบด์ค่ะตัวโลหะโซเดียมเนี่ยเมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำมันจะเกิดการคายความร้อนออกมาค่ะแล้วก็จะทำให้เกิดประกายไฟขึ้นค่ะส่วนตัวแคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยเมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะก็จะเกิดแก๊สอะเซทิลีนค่ะซึ่งแก๊สอะเซทิลีนเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติก็คือติดไฟค่ะเหตุผลที่เราใช้แก๊สอะเซทิลีนในการจุดไฟเนี่ยนะคะเราไปเห็นการตัดยางค่ะของชาวบ้านในแถบจังหวัดตรังเนี่ยค่ะเขาก็จะใช้ตะเกียงแก๊สจุดไฟเนี่ยค่ะ ตะเกียงแก๊สเนี่ยนะคะก็คือหลักการทำงานของมันก็คือเราจะใส่ก้อนก้อนแก๊สแคลเซียมคาร์ไบด์ลงไปค่ะแล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำลงไปในส่วนของตรงนี้ค่ะก็จะทำให้เกิดแก๊สอะเซทิลีนไหลออกมาตามท่อนี้ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ลมพัดมันก็ไม่ดับนะคะเพราะว่าแก๊สมันจะไหลออกมาเรื่อยๆค่ะ เปลวไฟที่ได้เนี่ยค่ะก็จะไปจุดไฟที่ไส้เทียนค่ะทำให้เทียนของเราสามารถติดไฟได้ค่ะ
เราต้องเอาสองอย่างเนี่ยครับมามัดรวมกันเป็นก้อนเดียวแล้วก็ใส่ไว้ในที่ปากท่อตัวนี้ครับซึ่งมีลิ้นดักอยู่พอสมมติว่าเรารู้แล้วว่ามันเจาะน้ำแข็งใช้เวลา สี่สิบ วินาทีเราก็ตั้ง timer ไว้ว่า สี่สิบ วินาทีตัดไฟตัว เครื่องสูบน้ำมันก็จะหยุดสูบมันก็หยุดเจาะแล้วก็มันก็จะไปเปิดตัวตัดลิ้นเนี่ยครับที่มีแคลเซียมคาร์ไบด์ตั้งอยู่ตัวนี้ก็คือว่าเราใช้เราใช้แค่มอเตอร์ที่ติดใบมีดนะครับ ไปหมุนปั๊บแล้วก็ไปตัดกับไอตัวด้ายที่ผูกกับลิ้นนะครับพอตัดลิ้นปั๊บไอตัวแคลเซียมคาร์ไบด์ก็จะไหลลงมาตามท่อลงไปยังรูที่ว่าเจาะไว้ครับและไอตัวแคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยจะไปตั้งอยู่บนน้ำแข็งซึ่งข้างล่างจะมีไส้เทียนอยู่จะจะเล็งไว้ตรงตรงนั้นครับแล้วก็ไอตัวเนี้ยครับมันจะไปจุดเทียนครับ
ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
จุฬาภรณ์ครับ
เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับการนำเสนอของจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังมาฟังคำถามกันบ้างดีกว่าครับ
ในการทดลองนะครับต้องใช้โซเดียมกับแคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยอย่างน้อยเท่าไหร่ครับจึงจะเกิดปฏิกิริยาได้พอดีครับ
แคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยแค่มันโดนน้ำนิดเดียวมันจะเกิด
แก๊สทันที
เกิดแก๊สทันทีครับแล้วที่เราต้องการจากโซเดียมเราต้องการเพียงอย่างเดียวคือประกายไฟแค่นิดเดียวก็ได้ไอ้แก๊สที่อยู่ครับไม่ว่าอยู่ตรงไหนมันติดไฟหมดเลยครับ
มีหลายส่วนเลยนะครับที่ใช้ไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดผมไม่ใช้ปั๊มแช่อย่างนี้เนี่ยผมยกถังสูงขึ้นมาหน่อยก็ได้พวกเราว่ามันมันจะยังทำงานได้เหมือนเดิมป่ะครับ
ก็คือว่าถ้าใช้น้ำเนี่ยมันต้องมันต้องมันต้องยกสูงมากครับน้ำถึงจะแรง
คือคือจริงๆประเด็นที่ผมอยากจะชี้เนี่ย หลักๆก็คือเรื่องของความแรงเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญของพวกเราเลยความแรงที่ออกมาจากท่อใช่ไหมฮะไอการที่เปลี่ยนระบบเนี่ยเปลี่ยนลักษณะของการสูบน้ำอัตราการไหลของตัวนี้เนี่ยมันจะไปกระทบต่อความแรงของน้ำซึ่งมันจะทำให้มีขนาดของรูที่ต่างกัน
ครับ
ในลักษณะของการวางท่อตรงนี้เนี่ยคุณจะวางแคลเซียมคาร์ไบด์เข้าไปซึ่งในที่สุดเนี่ยเราจะควบคุมความเร็วต้นค่อนข้างยากมากเพราะสิ่งที่ควบคุมจริงๆเนี่ยคุณต้องการความเร็วต้นที่ออกมาจากปลายท่อเนี่ยที่มันคงที่ที่คุณสามารถเดาได้ว่ามันจะไปหล่นตรงไหนใช่ไหมฮะไอการที่มันไหลเข้าไปแล้วลูกแคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยมันไม่กลมมันไม่มีลักษณะที่มันเฉพาะมันเกิดแรงเสียดทานขึ้นมาคุณเดาไม่ได้หรอกว่าในที่สุดเนี่ยความเร็วต้นตรงนั้นจะเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นหัวใจหลักเลยว่าทำยังไงที่คุณจะให้แคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยหล่นลงไปให้ได้ นะฮะผมว่าถ้าเกิดทำตรงนี้ได้เนี่ยทุกอย่างไม่น่าจะมีปัญหา
และนี่คือจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังครับ
ก็ได้วิธีคิดและคำแนะนำดีๆไปครับเรามาดูการนำเสนอของฝั่งเบญจมราชรังสฤษฎิ์กันบ้างดีกว่าครับ
มาดูอุปกรณ์กันดีกว่าครับเชิญ
ส่วนแรกนะครับจะเป็นระดับน้ำทางในถังนี้ครับเป็นแรงอัดลงมาทำให้น้ำเข้ามาตามสายยางใช่ป่ะครับแล้วก็น้ำจะพุ่งออกตามรูนะครับอันนี้คือระบบที่หนึ่งนะครับ
รูอะไรครับ
รูที่เจาะไว้ตามขวดเนี่ยครับ คือที่ขวดจะมีรูอยู่ครับระบบที่สองจะเป็นระบบไว้หน่วงเวลานี้ครับโดยใช้ระบบน้ำค่อยๆหยอดลงไปเรื่อยทำให้ทุ่นลอยลอยขึ้นมาครับระบบหนึ่งกับระบบสองจะทำงานแบบคู่ขนานกันไปนะครับซึ่งมันก็นำไปสู่ระบบที่สามนะครับซึ่งเมื่อทุ่นลอยนำแผ่นทองแดงขึ้นมาจนจนแปะข้างบนเหมือนเป็นสวิตช์นะครับจะทำให้ไฟเดินในวงจรนี้ครับแล้วก็จะมาจุดไฟใน ตรงส่วนของวงจรที่สามนะครับ
ส่วนของระบบการที่เราจะระบายปลาวาฬหรือมวลน้ำนะครับลงมาจากทางเหนือเอ้ยลงมาเจาะน้ำแข็งนะครับก็คือว่าเราเนี่ยนะครับก็จะทำการเปิดก๊อกใช่ไหมครับพอเราระบายน้ำลงมาที่ขวดนี้นะครับน้ำจะค่อยๆเติมขวดนี้ถูกไหมครับ เมื่อน้ำขึ้นถึงระดับหนึ่งก็จะมีน้ำพุ่งออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของภูมิปัญญากรีกนะครับเออเราจะมีขวดนะครับ ที่จะเติมน้ำไปนิดหน่อยอยู่เสร็จแล้วเราก็แค่คว่ำ คว่ำจากขวดนี้ลงมาปิดพอปิดปุ๊บเนี่ยน้ำในขวดนี้นะครับก็จะไหลลงท่อนี้ พอแรงดันอากาศน้อยลงปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปดูดน้ำนะครับจากแหล่งน้ำขึ้นมานะครับ ซึ่งทำให้เกิดเป็นคล้ายๆกับน้ำพุขึ้นมาครับ ซึ่งคนที่คิดกลไกนี้คนแรกก็คือเฮอรอนนะครับซึ่งเอ่อเอ่อคล้ายๆกับว่าปรับปรุงมาจากกระบวนการของการลักน้ำครับการที่เราทำอย่างนี้เนี่ยทำให้อัตราการไหลของน้ำเนี่ยเกือบจะคงที่ครับ เราก็เลยจะนำมันมาเป็นการกลไกที่จะหน่วงเวลาต่อไปครับ ส่วนกลไกที่สามจะเป็นกลไกจุดครับ
กลกลไกนะครับจากเดิมที่มันมีน้ำออกมานะครับเราจะใช้